สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นนะคะ เลขเด่นของ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ เลขหน้าปกของเขาเด่นเก้านะคะ เด่นเก้า งวดที่แล้ว เลขเด่นของเขาไม่เข้าเราก็ไม่ชมนะคะ เลขหน้าปกไม่เข้า เรามาชมงวด นี้นะคะ งวดนี้ทุกสำนักเขาจะเด่น ทุกสำนักเขาจะเด่นแปดนะคะ แต่ว่าปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้เขาเด่นเก้าเรามาดูพิจารณาตัวเลขข้างในเลยนะคะ สามตัวรางวัลที่หนึ่ง เต็งโต๊ด อันนี้ไม่ค่อยจะเข้าเนาะ ไม่ค่อยจะเข้า ไม่ค่อยจะเข้า แต่ว่าก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ งวดนี้เขาเด่น เด่นสองห้าเนาะ เด่นสองห้า นี่ค่ะ มีสองสี่ สองแปด เด่นห้าก็มีห้าสี่ห้าแปดหกแปด ปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ บนเด่นสองนะคะ เด่นสองสี่เก้า งวดที่แล้วบนไม่เข้านะคะ งวดที่แล้วบนไม่เข้า งวดนี้สองสี่เก้านะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู มีสองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ด สองแปด หกเจ็ดสองสามเจ็ดสี่ สองเจ็ดเก้า ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษสามตัว มาดูปากแดงศักดิ์สิทธิ์ล่างนะคะ เรามาสังเกตดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นงวดนี้ สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ งวดที่แล้วตัวเด่นของเขาเข้านะคะล่าง นี่ งวดนี้มาสี่งวดที่แล้วมาสองนะคะแต่ว่าตัวเด่นของเขาเข้าในวงนะคะ ตัวจับคู่ไม่เข้า เลขงวดนี้ ถ้าจะเข้านะคะเป็นเลขล่างเนาะแอดคิดว่าเป็นเลขสองเก้า ถ้าจะเข้านะคะสองเก้า สองแปด สองเก้า นะ แอดคิดว่าเก้าเข้างวดนี้หรือจะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือเลขท้ายเนาะเลขท้าย มาดูเลขยันแดงนะคะเลขยันแดง เลขยันแดงงวดนี้มา มาสองสี่เก้านะคะ ตรงนี้มาศูนย์งวดที่แล้ว งวดนี้มาเก้านะคะ ตรงนี้มา สองอันนี้มาหนึ่ง เลขงวดนี้ จะออกสองหนึ่งหรือไม่เนาะมีหนึ่งกับสองหรือไม่ ถ้ามีหนึ่งกับสองแอดคิดว่าเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด่นหนึ่ง กับสองเนาะ ชูชกเรียกทรัพย์ ชูชกเรียกทรัพย์ เลขท้ายเขาเต็งศูนย์นะคะงวดที่แล้วเข้า เต็งศูนย์นะคะงวดที่แล้ว งวดนี้มาเต็งเก้าถ้าเต็งเก้าแอดคิดว่าถ้าจับคู่ให้แอดจับคู่ให้ก็คือเลข สองเก้าเก้าสองนะคะไม่บนก็ล่างเนาะ เอาตัวเดียว เอาตัวเดียวนะคะสองเก้าเก้าสอง แต่ว่าท่านชอบตัวไหนเราไม่ว่ากัน ท่านพิจารณาเลยนะคะ บางสำนักเขาก็จะเด่นเจ็ดนะคะอย่างเช่นสามมิตินี้เด่นเจ็ด ก็ยังติดสองเจ็ดอยู่นะคะเลขงวดนี้ เป็นเลขหกเจ็ดเนาะ หน้านี้นี่ เลขล่างของเขาเด่น มีตรงนี้เข้านะคะ เข้าแต่เฉพาะตัวเด่นนะคะ งวดนี้เขาเด่นศูนย์กับเก้า งวดที่แล้วเข้าตัวเด่นเข้าเข้าเลขสองนะคะเนี่ย เข้าเลขสองแอดมาวงไว้ที่เลขสองเนาะ หนึ่งเก้านะคะไม่แน่เนาะเลขหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี้อาจจะเข้า สำหรับเลขท้ายเนาะ สาม มิติ มหารวย เลขที่มาซ้ำกันก็คือ หกเจ็ด แต่ว่าเลข สองเจ็ดก็ไม่แน่เพราะว่าเลขติดสองเลขเด่นเขาติดสองนะคะงวดนี้ ค่ะสองเจ็ด เลขมาชนกันนะคะ ชุดลอยลมบน เลขล่างงวดที่แล้วเขามาศูนย์งวดนี้มาเก้า ไม่แน่นะเลขสองเก้าอาจจะเข้านะคะ งวดที่แล้วเขามาศูนย์ นี่ค่ะงวดที่แล้วเขามาศูนย์เนาะ เลขล่างมาศูนย์งวดนี้มาเก้านะคะมาเก้า หรือเลข ตัวนี้จะเข้า ไม่บุญก็ล่างเนาะสองเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้าเนาะ แดงองคลักษ์ แดงองคลักษ์นี้ มาสองเหมือนกันนะคะสองเจ็ดนะคะสองเจ็ด เลขเดือนมิถุนายนออกวันจันทร์นะคะออกวันจันทร์ วันจันทร์เลขจะติดสองหรือไม่เนาะ ลองเอาไป พิจารณานะคะ แต่ก่อนหน้านี้เข้านะคะเข้าตัวทั้งจับคู่เข้า ทั้งบนทั้งล่างนะคะแชมป์ปักหลัก ตัวเด่นเข้านะคะแชมป์ปักหลัก <coughs> เข้าหนึ่งตัว เข้าแต่ตัวเด่นนะคะเนี่ยตัวอยู่ข้างหน้าเนาะเนี่ย แต่ว่าแอดคิดว่าคงจะเป็นตัวนี้ไม่ใช่นะคะมาเป็นตัวนี้ออกห้าสองนะคะ งวดนี้หกศูนย์ หกศูนย์นะคะบน ล่างห้าแปด แต่ว่าเลขล่างอย่างนี้ยังจับสองอยู่นะคะ มีสองหนึ่งสองสี่สองเจ็ด สองเก้า แล้วก็สองศูนย์จับหกก็คือหกหนึ่งหกสี่หกเจ็ด หกเก้าแล้วก็หกศูนย์ เลขวันนี้ ของเขาก็ยัง ศูนย์ติดอยู่นะคะ งวดที่แล้วของเขาก็เข้าสองนะคะเข้าสอง แต่ว่าตัวจับคู่ไม่เข้านะคะสำหรับเลขบนเนาะ นี่ งวดนี้เขาจับสี่แล้วก็เจ็ด เลขงวดนี้ สี่แล้วก็เจ็ดตัวนี้จะเข้าหรือไม่เนาะสี่ ถ้าเจ็ดก็คงจะเป็น ตัวนี้ แต่ว่าก็ไม่แน่นะบางทีอาจจะ ลงล่างก็ได้เนาะ สำหรับเลขสอง สรุปแล้วเลขเด่นของเขาก็คือเด่นสองเนาะเด่นสอง เลขเด่นของเขาก็คือเด่นสองนะคะ จะเป็นเลขสองแปดสองเก้าหรือไม่เนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับเลขหน้าปกงวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้แอดคิดว่าเก้าคงจะเข้านะคะ แต่ว่าจะเป็นเก้าอะไรจะเป็นเก้าศูนย์หรือไม่เนาะ หรือจะเป็นเจ็ดเก้า ก็ไม่แน่เนาะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่าน จงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ